สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังติดตามรับชมทางช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศมื้อนี้เริ่มเข้าสู่สภาวะร้อนอบอ้าวแล้วเริ่มเห็นแดดแล้วค่ะ เอฟ ซี เห็นแดดมาสองมื้อแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋า มื้อนี้นําพรก็ได้เตรียมสาระน่ารู้มาไว้ฝากไว้ตอน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านคือเก่าค่ะ เอฟ ซี จ๋าแต่ก่อนที่จะพากันมารู้รายละเอียดมื้อนี้นะคะเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมเฮากำลังระบาดดังนั้นนะคะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านอย่าพลาดใน อี พี นี้นะคะ แต่สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆเพิ่งเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับทางช่องของนําพรที่ยังไม่กดติดตามไม่กด Subscribe นะคะหรือยังไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับช่องของนําพรเลยนะคะก็ช่วยกรุณาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะเพราะว่าพี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่จากทางช่องนะคะพักหลังๆนี้นําพรจะทิ้งช่วงห่างเป็นวันสองวันหรือสามวันนะคะเพราะว่านําพรยังสุขภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะรักษากรดไหลย้อนใครที่มีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรนะคะรักษาโรคกรดไหลย้อนอาการกรดไหลย้อนก็ช่วยรายงานให้นําพร ภัทราได้ทราบมั่งนะคะจะได้มารักษาตัวเองนะคะ เมื่อนี้นะคะนําพรก็ได้นำ เกี่ยวแก่กับ การพัฒนาวิธีการกลลวงของมิจฉาชีพมาเตือน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ เอฟ ซี จ๋านะคะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาพัฒนาการตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นบางคนบอกว่าไม่มีทางที่ฉันจะได้ตกเป็นเหยื่อของแก๊งนี้หรอกนําพรเพราะว่าฉันไม่มีอะไรให้หลอก เงินในบัญชีฉันก็ไม่มีแม้เงินในบัญชีของคุณไม่มีสักบาทคุณก็ไม่รอดแก๊งมิจฉาชีพค่ะ เอฟ ซี จ๋านี่คือข้อมูลจากรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ออกมาให้ข้อเท็จจริงเพราะว่าวิธีการนี้ที่กลุ่มมิจฉาชีพได้ลงมือทำประสบความสำเร็จเรียบร้อยและมีคนตกเป็นเหยื่อจากกระบวนการมิจฉาชีพที่มีวิธีการหลอกลวงพี่น้องประชาชนในรูปแบบที่นําพรจะแจ้งกับ เอฟ ซี ดังต่อไปนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋า เขาจะหลอกเราได้โดยวิธีไหน ด้วยวิธีการสุ่มโทร สุ่มโทรโดยการแอบอ้างเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานใดๆก็ได้ที่เรามีส่วนเกี่ยวข้อง ไปติดต่องานติดต่อราชการกับเขาหรือติดต่อประสานงานกับเขานะคะเขาจะอ้างตัวนั้น พอเขาโทรมาแล้วพอเรารับโทรศัพท์เขาจะมีเทคนิคในการพูดแรงจูงใจให้เราเชื่อบางคนรับเลยแก๊งมิจฉาชีพก็ช่างรับมันเลยเพราะว่าเราไม่มีเงินนะคะมาฟัง อี พี นี้แล้วคุณจะรู้หลังจากที่เรารับโทรศัพท์เขาเรียบร้อยเขาจะหลอกล่อให้เราพูดให้เราโน้มน้าวจิตใจให้เราเชื่ออย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ติดตามสถานการณ์ข่าวไว้ค่ะมีนักข่าวหญิงท่านหนึ่งอ่านข่าวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพบอกพี่น้องประชาชนทุกวันเขาก็ยังโดนไปเป็นหลักล้าน นะคะ เอฟ ซี โดนไปเพราะรูปแบบนี้แหละคือทันทีที่เขาคุยกับเราแล้วเขาหลอกให้เราตายใจเชื่อเขาด้วยการวางหลุมพรางการทำงานเป็นทีม จนเราที่อยู่ปลายสายเชื่อและกดลิงก์ต่างๆตามเขา หลังจากที่เขาหลอกล่อให้เรากดลิงก์เชื่อเขาตามวิธีการขั้นตอนแล้วแต่กลวิธีที่เขาจะหลอกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่จะไปในทำนองลักษณะคล้ายๆกันพอเรากดลิงก์แล้วเขาจะทำการแฮ็กบัญชีธนาคารของเรา เพื่อ จะ ไปเพิ่มวงเงินในบัตรเครดิตของเราแม้ว่าเราไม่มีเงินในบัญชีก็ตามดังนั้นการตรวจสอบตัวเองคือคุณต้องตรวจสอบสมาร์ทโฟนของคุณว่าคุณมีบัญชีบัตรเครดิตตรงนั้นหรือไม่แม้จะเป็นการบอกยกเลิกไปแล้วก็ตาม นะคะข้อสอง คุณได้ตั้ง รหัส password หรือรหัสผ่านในระบบต่างๆของบนโลกออนไลน์ของคุณไว้หรือไม่ โดยเฉพาะนิสัยของคนเราการสร้างรหัสผ่านสร้าง password ใดๆก็ตามจะเอารหัสเดียวไปเชื่อมโยงใส่หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นรหัสผ่านหน้าจอรหัสใบ เอ ที เอ็ม นะคะ รหัส เข้าสู่ระบบ ต่างๆในโลกออนไลน์หรือ เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ หรือรหัสธนาคารอย่างเงี้ยหรือรหัสใดๆก็ตาม ใน member ของคุณจะเอารหัสเดียวเมื่อคุณมีรหัสเดียวเมื่อเขาแฮ็กข้อมูลเจาะของเราผ่าน password ได้แล้วนะคะเขาก็จะสร้างบัญชีปลอมของคุณแล้วไปขยายวงเงินบัตรเครดิตของคุณกับทางธนาคาร นะคะเพราะเขาสร้างบัญชีปลอมจำลองของคุณขึ้นมาแล้วในโทรศัพท์ของคุณโดยการแฮ็กเข้ามาในระบบข้อมูลคุณจากการที่เขาหลอกให้คุณกดลิงก์โน่นนี่นั่นเขาก็สวมรอยเป็นคุณสร้าง password ใหม่ ขึ้นมาจำลอง ทีนี้พอเขาไปขยายวงเงินกู้กับทางธนาคารนะคะ ธนาคารก็รู้ว่าเป็นคุณ ทางธนาคารเขาก็ไม่ปฏิเสธ เพราะคุณคือลูกค้าเก่าเขา เขาก็จะเพิ่มวงเงินเข้ามาในบัญชีของคุณ หลักแสนหลักล้านหรือมากกว่านั้น และธนาคารโอนเงินเข้ามาในบัญชีคุณ โอนเงินเข้าบัญชีคุณก็จริง แต่มิจฉาชีพเขาก็จะแฮกดูดเอาเงินของคุณในบัญชีนั้น นะคะ ในบัญชีของคุณเข้ามาในบัญชีม้าของเขา นี่แหละค่ะ เอฟ ซี จ๋า นี่คือเทคนิคของ การที่มิจฉาชีพเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมา โดยการหลอกล่อ ตัวนี้มีคนตกเป็นเหยื่อมาแล้วสูญเงินไปหลักล้าน เพราะเป็นการไปขยายวงเงิน ของบัตรเครดิตคุณจะเคยแขวนไว้กับ สมาร์ทโฟนคุณ ข้อมูล กลลวงใหม่ตัวนี้นะคะ ก็คือมาจากรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ได้มาให้ข้อควรระวังกับพี่น้องประชาชน เพราะมีคนตกเป็นเหยื่อมาแล้วจากการเจาะเข้าสู่ password รหัสผ่านของคุณสร้างบัญชีลวงขึ้นมา ขยายวงเงินกู้ในบัตรเครดิตนะคะ ประสบความสำเร็จไปแล้วนะคะ เขาขยายวงเงินจะกี่บัญชีก็ได้จะกี่บัตรก็ได้ เพราะว่าเขาได้ข้อมูลส่วนตัวของคุณไปแล้ว จากการที่เขาหลอกคุณครั้งแรก หลอกให้คุณตายใจกดลิงก์เพราะความมักง่าย เพราะความเชื่อ เขาจะมีบางคนอาจจะแย้งนําพรว่าไม่เชื่อไม่ไม่เชื่อใครง่ายๆ ขนาดเขาเป็นนักข่าวที่เอาข่าวมาพูด มาบอกเล่าให้พวกเราฟัง เขายังตกหลุมพราง หมายความว่าหลักจิตวิทยาการโน้มน้าวการชักใยจูงใจให้เราเชื่อถือของเขามีสูง ดังนั้นทางที่ดีข้อหลีกเลี่ยง อย่ารับสายของคนเบอร์ของใครก็ตามใครจะเป็นจะตายคนที่เราไม่รู้จัก คนที่เราไม่ได้เมมชื่อเขาไว้ไม่ต้องรับ ไม่ต้องเชื่อ บอกว่าอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะอ้างหน่วยงานใดก็ตาม อย่าเชื่อวาง ไม่รับดีที่สุด อย่าไปหลงรับ พอรับสายแล้วพูดกับเขา คนเราเนี่ยจิตใต้สำนึกนะคะอย่าลืมนะว่าเขาเรียนมาเพื่อหลอก นะคะ เขาจะมีเทคนิค แม้แต่ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ระดับสูงก็ยังโดนหลอกนะคะ ดังนั้นหลีกเลี่ยงได้ป้องกันตัวเอง save ตัวเองไว้นะคะ คืออย่ารับสายใคร และอีกอย่างนะคะ สมาร์ทโฟนของคุณอย่าใช้ password หรือรหัสเดียวกันซ้ำๆนะคะ แอปนี้คุณใช้รหัสนี้ แอปต่อไปคุณใช้อีกรหัสหนึ่ง กลัวตัวเองจะลืมเขียนไว้ใน short note ของตัวเอง เก็บไว้ในที่ลับที่ตัวเอง และก็คนในครอบครัวตัวเองรู้เท่านั้น อย่าไปให้ใครรู้รหัส เอ ที เอ็ม รหัสแอปพลิเคชัน รหัสล็อกหน้าจอ หรือรหัส password เข้าสู่ระบบ สมาร์ทโฟนของคุณอย่าให้มันเหมือนกัน มี เจ็ดแปด แอป คุณก็เอา เจ็ดแปด รหัส และหลีกเลี่ยงอย่าเอาวันเดือนปีเกิดของตัวเอง มาเป็นรหัส เพราะตัวนี้มันสามารถเจาะง่ายนะคะ เลขศูนย์ถึงเลข เก้า แล้วแต่คุณจะเรียงหรือใส่อักษรตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปที่ไม่มีใครรู้กับเรานะคะอย่าไปใช้รหัสวันเดือนปีเกิดเด็ดขาดเพราะตัวนี้มีคนพลาดพลั้งมาเยอะแล้วนะคะการทำรหัสแม้ว่าเราไปติดต่อธนาคารเขาจะสร้างรหัสมาให้เราเราก็มาเปลี่ยนได้ที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะอย่าไปเอารหัสที่เขาให้เรามามาแก้ไขที่หน้าตู้เอาเป็นรหัสที่เราสร้างขึ้นเองอย่าไปเอารหัสที่สมมติว่าคุณไปเปิดบัญชีธนาคารเขาให้รหัสบัตร เอ ที เอ็ม มากับเราเราอย่าเอารหัสนั้นเรามาเปลี่ยนที่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม เปลี่ยนไม่เป็นก็ให้ลูกหลานให้คนใกล้ชิดเราที่เราไว้วางใจมาเปลี่ยนให้ไปด้วยกันให้เขาเปลี่ยนให้นะตรงนั้นอย่าเอามาข้ามคืนเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหนึ่งในมิจฉาชีพหรือเปล่าเพื่อเป็นการ save ตัวเองไว้นะคะเรามองโลกในแง่ลบไว้ก่อน save ตัวเองได้รหัสอะไรมาที่มีบุคคลที่สองที่สามรู้ด้วยนอกจากคนในครอบครัวเราเปลี่ยนทันทีค่ะ เอฟ ซี อย่าให้มันเหมือนเดิมนะคะไม่ว่ารหัสธนาคารรหัสแอปพลิเคชันรหัสโทรศัพท์หรือนะคะ รหัสล็อกหน้าจอ อะไรต่างๆนะคะใน member ของคุณเปลี่ยนให้หมดนี่คือ ข้อคิดดีๆที่เราพอมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะคะหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในช่องของนําพร ไม่มากก็น้อยค่ะ เอฟ ซี รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามป้องกันตัวเองไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนที่คุณรักแชร์ออกไปให้คนที่เขาไม่รู้นะคะเดี๋ยวเขาจะบอกว่ารู้ตั้งนานรู้ตั้งนานก็จริงแต่เขาจะพัฒนาเรื่อยๆในรูปแบบเดียวแต่เขาจะต่อยอดออกไปกลลวงมีเยอะอ้างหน่วยงานราชการกรมนั้นกระทรวงนี้ทบวงนี้ยิ่งทุกวันนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยนะคะกรมการปกครองยิ่งให้พี่น้องประชาชนมีการ ยืนยันตัวตนเขาก็สวมรอยเข้ามาเป็นการยืนยันตัวตนอ้างหน่วยงานนี้เหมือนกันพึงระวังไว้นะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะนําพรก็ฝากต้อน เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ถ้าหาก เอฟ ซี คิดว่า มีประโยชน์กับท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับนําพร ภัทราจะได้นำสาระดีๆมาฝากมาต้อน เอฟ ซี ในโอกาสต่อไปสำหรับ อี พี นี้นําพรขอให้ เอฟ ซี ของนําพรทุกคนอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะคะสวัสดีจ้า สบายดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคน